สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาอยู่กับทริปน่าไปแน่กับสมายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่รีสอร์ทเดิมก็คือ Idyllic นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาอยู่กันที่ห้อง Grand Deluxe Garden Room นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ใกล้กับล็อบบี้ที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเดินไปหาดก็เดินอาจจะค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ไกลมากสามารถเดินลงไปได้นะคะ ห้องนี้โดยรวมจะแบ่งด้วยกัน3ส่วนนะคะ จะมีฝั่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็ฝั่งเตียงนอนนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งโซนนอกระเบียงนะคะ เตียงนอนที่นี่เหมือนเดิมเลย จะเป็นเตียง king size นะคะ เหมาะสำหรับ2ท่านนะคะ เสริมฟูกได้1ฟูกนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ ตรงหัวเตียงก็จะมีเป็นโคมไฟระย้านะคะ ทั้ง2ฝั่งเตียงเลย แล้วก็ที่นี่ ที่พิเศษก็คือจะมีทั้งแอร์แล้วก็พัดลมอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้จะเป็นส่วนของโคมไฟทีวีนะคะคอยบริการให้ทุกท่านเลยนะคะ ในส่วนของระเบียงตรงนี้จะมีแบบ sofa bed ให้ทุกท่านนั่งนะคะ ชมวิวตอนเช้า รับลมตอนเช้าเช้าอากาศจะเป็นประมาณนี้เลย อีกโซนหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นชากาแฟ นะคะ แล้วก็มีการต้มน้ำร้อนบริการด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นตู้มินิบาร์สำหรับแช่น้ำนะคะต่างๆเลย ถัดมาอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าคอยบริการนะคะ ด้านในนี้จะมีร่ม2คัน ตะกร้านะคะ ไว้สำหรับใส่เสื้อผ้า แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของที่แขวนผ้าแล้วก็ตู้เซฟนะคะ แล้วก็มีรองเท้าในห้องบริการด้วยจ้า ตรงนี้จะเป็นราวตากผ้านะคะ อย่างเช่นเราไปดำน้ำหรือว่าเล่นน้ำมา มีผ้าเปียกเอามาตากบริเวณนี้เลยจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราตามไปดูห้องน้ำกันค่ะ กันในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่นี่อันนี้จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็จะมีโซนอาบน้ำนะคะ จะมีฝักบัวทำน้ำร้อนน้ำเย็นฝักบัวจะมี2ฝักนะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนี่ค่ะ ห้องน้ำจะแต่งสไตล์ loft นะคะ ก็คือปูนเปลือยนะคะ ฝั่งนี้จะมีเป็น อ่างน้ำนะคะ สามารถแช่น้ำได้ ถัดจากอ่างน้ำตรงนี้จะเป็นชักโครกนะจ๊ะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ ในส่วนของผ้าขนหนูนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้เลยจ้ะ เป็นไงล่ะคะสำหรับห้องนี้ถูกใจทุกท่านไหมคะ ราคาห้องนี้ราคาค่อนข้างสบายกระเป๋าเลยนะคะมาสำหรับท่านที่งบน้อยสามารถพักที่ Idyllic ห้องนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจ @เที่ยวสนุกทัวร์นะคะสอบถามโปรโมชั่นดีๆกับทางแอดมินของเที่ยวสนุกทัวร์ได้เลย เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับราคาของ Idyllic ไว้ให้ทุกท่านเยอะแยะเลยนะคะ สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยจ้ะ โอกาสหน้าไปห้องไหนไปห้องประเภทไหนไปรีสอร์ทไหนติดตามได้ที่ทริปน่าไปแน่ได้เลยนะคะบ๊ายบายจ้า